สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้องกิ่งเพชรยนต์นะ วันนี้กิ่งมีรถสวยๆมารีวิวให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครนะที่เป็นสาวก Honda Jazz จี อี นะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย ก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดตัวรถนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้ช่องเพชรยนต์รถมือสองของเราด้วยนะคะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ อย่างที่แจ้งไปวันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ ซึ่งก็เป็นคันนี้เลยนะคะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า วี นะ ปี สองพันสิบสาม สีฟ้าสีเดิมของโรงงานเขาเลยนะคะ อันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่นะ ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพหรือว่ายังไม่ได้ทำการชงหรือว่า เก็บรายละเอียดใดๆเลยนะคะ เอามาถ่ายกันเรียวๆให้ชมกันแบบเห็นตัวรถชัดๆเลยนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ จะได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ สองกไก่พอพึ่ง ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ แค่ป้ายก็สวยแล้วนะอะถ้าใครอยากได้หรือว่าชื่นชอบรุ่นนี้อยู่แล้วนะ อยากได้รถไว้ใช้งานในครอบครัวหรือขับไปทำงานนะคะ คันนี้ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะอ่ะอยากจะที่แจ้งไปนะคะ คันนี้เป็น Honda Jazz นะ แบรนด์หลักได้ยอดจัดล้นๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากจัดฟรีดาวน์นะ ติดต่อมาหากิ่งหรือแอดมินของเราได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่โชว์ด้านล่างนี้เลยนะอ่ะคันนี้นะราคาเปิดตัวมาที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เห็นเป็นรถปี สิบสาม อย่างนี้ ไม่ใช้งานแสนเดียวเท่านั้นเองนะคะ แสนเดียวสำหรับรถปี สองพันสิบสาม เนี่ย สิบ ปีนะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะคะ อันนี้อ่ะมารับชมรายละเอียดตัวรถกันต่อเลยนะคะสำหรับรถมือสองคัดเกรด A ของทางบริษัทเพชรยนต์นะคะ ก็ตามชื่อที่เรียกเลยนะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก ไม่มีจมน้ำหรือกลับสีมานะคะ รายละเอียดตัวรถสวยๆแบบนี้เรียวๆเลยนะคะ นี่รูดูรอบข้างนะคะ รถไม่มีรอยบุบรอยชนนะ ไม่มีสีถลอก ไม่มีรอยบุบรอยแตกใดๆก็ตามนะคะ อันนี้ก็คือสภาพแบบเรียวๆเลยนะคะ สาวกนะ Honda Jazz ห้ามพลาดเลยนะคะนี่มาดูต่อในส่วนของด้านหลังนะคะ รุ่นนี้นะคันนี้เขามีสเกิร์ตติดมาให้รอบคันนะคะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วย ราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนี่ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ได้รถสวยๆ แถมเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูด้วยนะ รถแฮชแบ็กห้าประตูดียังไง เดี๋ยวเปิดโชว์เลยนะคะ ถ้าสำหรับ อ่ะ นี่นะคะ ถ้าสำหรับรถห้าประตูเนาะการใช้งานเนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะคะ ใช้งานอเนกประสงค์ได้นะ จะใช้ในครอบครัวก็ได้สำหรับพ่อค้าแม่ขายนะคะ ขายออนไลน์หรือว่ามีหน้าร้านที่ต้องใช้รถที่พอจะบรรทุกของได้นะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากเนาะ อันนี้เขาก็จะเป็นออปชั่นเสริมที่เขาตกแต่งมาให้นะคะ เอาใจสาวกวัยรุ่น Honda Jazz สักนิดหนึ่งนะคะ ให้ไปแบบนี้เลยเนาะพ่อค้าแม่ขายอย่างที่แจ้งไป พื้นที่ให้มาค่อนข้างกว้างเลยนะคะ วางของได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว และที่สำคัญนะ Honda Jazz เนี่ยตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะแถวหลังตรงเนี้ยเขาพับลงไปได้นะคะ ก็คือพับราบเก็บลงไปเลยนะ อย่างที่บอกนะ เหมาะสำหรับการใช้งานมากๆ นี่พับราบลงไปเลยนะคะ ไม่มีขั้นบันไดใด ๆ เลยนะ วางของได้ยาวยันนู่นเลยนะคะสำหรับใครที่คนในครอบครัวมี สี่ถึงห้า คนนะคะ ก็เอาเบาะพับขึ้นมาได้นะคะ เที่ยวได้ทั้งครอบครัวเครื่อง พันห้าร้อย รุ่นตัว V นะ สีฟ้าสีแท้สีเดิมนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะ อ่ะรายละเอียดประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปรับชมอีกฝั่งหนึ่งกันสักนิดหนึ่ง นะ อันนี้ก็รายละเอียดตัวรถเรามาให้ครบๆเลยนะคะ ถ้าใครนะที่ อยากได้รถนะ หรือว่าชื่นชอบเนี่ย คันนี้ตอบโจทย์มากนะคะ ได้ไปพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเลย ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตสปอยเลอร์ คิ้วกันสาดนะคะ แถมที่สำคัญให้ล้อแม็กไปด้วยเลยนะ ราคา สามสองห้า นะคะ ถ้าใครพร้อมจบคันนี้ติดต่อมาได้เลย อันนี้รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวล้างปรับสภาพเนี่ยสวยกว่านี้แน่นอนนะคะอ่ะมาดูในส่วนของด้านหน้าสักนิดนึงนะคะโฉมนี้นี่บอกเลยนะเป็นโฉมยอดฮิตมากๆนะคะ เป็นโฉมที่ก่อนจะเปลี่ยนเป็นตัว จี เค เนาะก็เป็นที่นิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะ ยังสามารถจัดยอดไฟแนนซ์ได้นะคะ และที่สำคัญยอดจัดได้เยอะด้วยนะ ถ้าใครอยากฟรีดาวน์เนี่ยคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ ติดต่อมาได้นะ จะติดต่อมาหากิ่งโดยตรงก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมด้านในตัวรถกันสักนิดหนึ่งนะคะ เห็นรอบนอกกันทั่วแล้วเนาะ อ่า นี่เลยนะคะ อย่างที่แจ้งเนาะ Honda Jazz เนี่ยเขาเป็นรถที่เหมาะสำหรับใช้งานอเนกประสงค์มากๆเลยนะคะ ด้วยตัวรถที่กว้างนะ ให้พื้นที่มาค่อนข้างเยอะเลย และที่สำคัญคันนี้นะ ได้เบาะหนังไปด้วยเลยนะคะ เบาะหนังเนี่ยไม่มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยเปื่อยรอยยุ่นใด ๆ เลยนะคะ ไม่มีรอยย่น รถค่อนข้างสวยเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีคราบดินคราบฝุ่นตามการใช้งานแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราสปาขัดเคลือบให้สวยๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวทางเราดูแลให้ คันนี้ไม่ใช้งานแสนเดียวนะคะ ไม่ใช้งานแสนเดียว อ่า นี่นะคะ สวย เปิดปุ๊บนะ แอร์เย็นฉ่ำเลย เครื่องเสียงดังนะคะ สวยเลยคันนี้เนาะ ฝากไว้ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยว พาไปชมห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะคะ ว่ารถคันนี้สวยขนาดไหนนะ อันนี้สตาร์ทรถอยู่นะคะ สตาร์ทเครื่องให้ดูอยู่ สังเกตได้เลยว่าเครื่องนิ่งมากนะคะ เครื่องนิ่งมากๆเลย ต้องขออภัยนะคะ รถยังไม่ได้เรียบร้อยเนาะเรามาถ่ายให้เห็นกันแบบว่าชัดๆนะคะ จะได้รู้ว่ารถคันนี้ ความสวยเดิมที่เรารับซื้อเข้ามาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี่เลยสภาพนี้เลยนะคะ สวยบอกเลยนะคะ เครื่องนิ่งมากๆ เป็นเครื่อง i วี Tech ด้วย ถ้าคนที่เล่น Honda อยู่แล้วนะคะ จะรู้ว่าเครื่องเนี่ยเขาดีมากๆนะคะ และที่สำคัญเนี่ยอะไหล่เขาหาไม่ได้ยากเลยนะคะ เครื่องทนเนาะ อ่ารายละเอียดประมาณนี้เลยนะ อันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ สังเกตได้ว่าเครื่องไม่มีสะดุดไม่มีกระโดดเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไปล้างปรับสภาพให้ใหม่นะคะ ถ้าใครที่อยากได้นะ รีบติดต่อมาเลย รับประกันได้เลยว่าคันนี้อยู่ไม่นานนะคะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า V ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะ ย้ำราคากันอีกทีนะ คันนี้เราตั้งขายอยู่แค่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน กว่าบาทเนาะ ห้าถึงหกพัน บาทเท่านั้นเองนะ ผ่อนได้นานถึง แปดสิบสี่ งวด ฝากไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้กิ่งและทีมงานเพชรยนต์นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ